ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์ นะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีสิงห์ หรือใครที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ก็ดูได้เช่นกันนะคะ ไม่จำกัดว่าต้องเป็นชาวราศีสิงห์อย่างเดียว ลัคนาราศีสิงห์ก็ดูได้เช่นกัน การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์นะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักนะคะ ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ก็ดูได้เช่นกัน ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่นะคะ The Death The Death อย่าเพิ่งคิดว่าไพ่ไม่ดีนะ The Death นะคะ แล้วก็สองไม้เท้า นะคะ แล้วก็ The World The World ชาวราศีสิงห์นะคะ คราวนี้เหมือนกับว่าชีวิตคุณจะได้เกิดใหม่สักที <laughs> The Death มันหมายถึงมันจบสิ่งที่ไม่ดีแล้วมันจะเกิด การเริ่มต้นใหม่ การได้เกิดใหม่สักทีที่จริงที่จริงที่จริงๆของชีวิตนะชาวราศีสิงห์ถ้าใครช่วงอายุสักสามสิบห้าหรือสี่สิบขึ้นเนี่ย ใครที่ผ่านคลื่นลมมรสุมปัญหาชีวิตมาเยอะแยะมากมายถาโถมจนถึงกระทั่ง แบบเคยลงสู่จุดต่ำสุดน่ะของชีวิตน่ะ นะคะบางคนสิ้นเนื้อประดาตัวเหลือแต่ตัวจริงๆอ่ะเหลือแต่ตัวร่อนจ้อนจริงๆอ่ะนะคะแล้วแต่บางคนอาจจะผ่าน เคราะห์กรรมด้านด้านหน้าที่การงานธุรกิจการเงินเคยเสียงานเสียธุรกิจเคยธุรกิจล้มเหลวหรือมีเหตุให้ขาดทุนไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเจอปัญหาครอบครัวชีวิตพังไม่เป็นท่าอะไรเงี้ยชีวิตชาวราศีสิงห์เนี่ย คือถ้าใครเคยแบบผ่านส่วนมากน่าจะคนสามห้าหรือสี่สิบหรือสามห้าขึ้นหรือสี่สิบขึ้นนะคะคนพวกเนี้ยชาวราศีสิงห์ถ้าคุณผ่าน ข้อกรรมปัญหาใหญ่ๆในชีวิต มาแล้วคุณจะได้จบสิ้นสักที นะคะช่วงอายุนะสามห้าถึงสี่สิบขึ้นไปเนี่ยคุณจะได้เกิดใหม่จริงๆสักทีอันนี้ขอพูดถึงช่วงอายุ แต่ถ้าใครที่อายุต่ำกว่าสามสิบห้านะถ้าคุณยังไม่เคยเจอมรสุมใหญ่ในชีวิตไม่เคยเจอปัญหาอุปสรรคใหญ่ในชีวิตคุณมีโอกาสได้เจอ <laughs> คุณมีโอกาสได้เจอถ้าใครที่กำลังเจอก็อดทนอดทนยอมรับความจริงแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ ถ้าคุณไม่ยอมรับความจริงคุณจะเป็นทุกข์ทรมานแสนสาหัสคุณจะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเลยถ้าคุณยอมรับความจริงไม่ได้คนที่ต่ำกว่าสามสิบห้าอันนี้ขอแยกเรื่องอายุนิดนึง นะคะแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่เจอมีโอกาสจะได้เจอ <laughs> มีโอกาสจะได้เจอนะคะเจอมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะแต่ไม่รู้จะเรื่องอะไรมรสุมครั้งเนี้ยมันจะทำให้คุณแบบแสนสาหัสอะล้มลุกคลุกคลานแบบสุดๆนะโดนสุดๆน่วมสุดๆนะคะแล้วมันก็จะเกิดการเริ่มต้นใหม่ นะคะใครที่อายุน้อยกว่าสามสิบห้าถ้ายังไม่เจอมีโอกาสเจอหรือกำลังเจอก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้ นะคะชาวราศี สิงห์ใครที่อายุสามสิบห้า สี่สิบขึ้นคุณชีวิตคุณจะได้เกิดใหม่สักที ให้คุณมองไปข้างหน้าให้คุณมองไปนะข้างหน้านะชาวราศีสิงห์ใครที่อายุเอางี้ยังไม่ไม่ไม่จำกัดอายุก็แล้วกันใครที่ผ่านข้อกรรมใหญ่ๆในชีวิตมาแล้ว ต่อไปให้คุณมองไปข้างหน้าลุกแล้วก็เดินไปข้างหน้าบางคนนะบางคนเหมือน เหมือนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้อะนานแล้วมันก็เหมือนเป็นการ เป็นข้อกรรมอย่างหนึ่งของคุณเหมือนกันนะคุณอาจจะไม่ไม่เจออะไรแบบ แบบอะไรอ่ะไม่ได้เจอแบบปัญหาใหญ่โตเรื่องงานล้มธุรกิจล้มละลายบางคนอาจจะเจอเรื่องปัญหาเรื่องสภาพจิตใจความกดดันแรงกดดันความเครียดจากภายนอกมันมันเหมือนมันตีกรอบให้ชีวิตคุณอยู่แค่นั้นนะคุณขยับเขยื้อนทำอะไรไม่ได้ นะบางคนก็อาจจะเจอในรูปแบบนี้นะคราวนี้ชีวิตคุณจะได้ปลดปล่อยจะได้เป็นอิสระจะได้เริ่มต้นใหม่สักทีเข้าใจไหมคะคุณจะเป็นอิสระจากพันธนาการต่างๆนะใครที่สามห้าขึ้นเอางี้ดีกว่าใครที่สามห้าขึ้นเนี่ยคุณจะ ใครที่สามห้าขึ้นแล้วก็ต้องผ่านมรสุมใหญ่ในชีวิตมาแล้วนะ คุณจะ พันธนาการมันจะปลดปล่อยสักทีนะคุณจะจบสักทีพันธนาการเนี่ยมันจะจบคุณแล้วคุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระอย่างที่คุณต้องการอย่างที่คุณคาดหวังอย่างที่คุณปรารถนาคุณจะได้เดินออกจากจุดที่มันอึดอัดกดดันเครียดอะไรหลายๆอย่างสักทีนะคะนะบางคนไม่ได้เจอแบบ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินการงานธุรกิจแต่มันมีสถานการณ์บางอย่างที่มันบีบบังคับให้คุณต้องแบบต้องอยู่ในกฎเกณฑ์แบบเนี้ยต้องอยู่ในเงื่อนไขแบบเนี้ย นะคะคุณทำอะไรมากไม่ได้กว่านี้คุณจะอึดอัดต่อไปนี้ชีวิตคุณจะปลดเปลื้องพันธนาการเป็นอิสระมากขึ้นแล้วชีวิตคุณกำลังจะ เหมาะโลกที่คุณจะก้าวออกไปจากนี้ชาวราศีสิงห์ โลกที่คุณจะก้าวไปนี้มันมีความอุดมสมบูรณ์คุณเห็นไหมคะ น้ำภูเขาป่าไม้พวงองุ่น คือสิ่งที่คุณมองไปเนี่ยมันจะมันจะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตแล้วไพ่ The World ขึ้นมาเสริมอีก คือทรัพย์สินทางโลก คุณจะได้ครอบครองทรัพย์สินมรดกทางโลกมากมาย มากมายนะชาวราศีสิงห์อะไรที่เป็นมรสุมเคราะห์กรรมใหญ่มันจะจบสักทีนะต่อไปนี้เริ่มต้นฟ้าจะใสสดสว่างสดใสพันธนาการต่างๆมันจะปลดเปลื้องออกไปจากชีวิตคุณคุณจะเป็นอิสระคุณจะทำได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคุณอยากทำอะไรคุณทำให้เต็มที่ลงมือให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่ นะคะเน้นแค่ว่าเรื่องการเงินนะคะการเงินคุณจะทำโปรเจกต์โครงการค้าขายทำธุรกิจใดๆก็ตามทำไร่ทำสวนพวกนี้มีโปรเจกต์โครงการอะไรก็ตามนะมองแค่ว่าอย่าเพิ่งลงทุนเยอะค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไปแล้วก็มองทุนทรัพย์ของตัวเองเป็นหลักเป็นหลักด้วยเป็นหลักด้วยนะคะถ้าทุนทรัพย์ของคุณโอเคคุณลุยเลยสู้เลยเดินเลยค่ะ มันจะก้าวไปสู่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตความร่ำรวยการได้ครอบครองทรัพย์สินทางโลกมากมายแต่ อย่าไปยึดติด นะคะคุณได้ครอบครองทรัพย์สินมากมายคุณอย่าไปยึดติด ยิ่งชีวิตคุณอยู่ดีกินดีมีความสุขเมื่อไหร่คุณต้องหันหน้าเข้าสร้างสะสมบารมีให้มากๆขึ้น นะคะชาวราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ ชีวิตคุณอยู่สุขสบายคุณอย่าหลงระเริงในความสุขสบายนั้นเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเสวยบุญหมด คุณก็จะกลับไปวนเจออะไรที่มัน แย่ๆอีกครั้งนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ชีวิตคุณ สุขสบายช่วงนั้นนะคุณต้องหมั่นทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิ พยายามทำบุญทำกุศลที่มันกุศลใหญ่ๆเช่นการสร้างโบสถ์สร้างศาลาทอดพระป่าสามัคคีอะไรเงี้ยนะคะหรือถวาย อาหารแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าคุณทำแบบเนี้ยชีวิตคุณจะ มันมีแต่จะได้ได้ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นะมันจะรุ่งเรืองมันจะคือคนคนไหนที่เราช่วงที่เราเสวยบุญอ่ะเราต้องเอาเวลานั้นไปทำบุญเพราะว่าชีวิตคุณยังไม่ต้องปากกัดตีนถีบเหมือนเดิม <laughs> เข้าใจไหมคะ ถ้าคุณไม่ต้องปากกัดตีนถีบเหมือนเดิมคุณมีเวลากินมีเวลาเที่ยวมีเวลาส่วนตัวดังนั้นคุณต้องเอาเวลาไปสั่งสมบารมีบุญกุศลเพิ่มด้วยเช่นกันนะสิ่งสำคัญที่มันจะ ทำให้ชีวิตคุณเจริญพิพัฒน์สมบัตินะรุ่งเรืองนะสุขสบายในชาตินี้ การเงินการงานเนี่ย ใครที่คาดหวังที่จะไปทำงานต่างประเทศมีโอกาสจะได้ไปทำ นะใครที่คาดหวังจะไปลงทุนทำธุรกิจในต่างประเทศลาวเวียดนามพม่าอะไรเนี่ยฟิลิปปินส์อินโดประเทศใกล้เคียงเราเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ไปที่จะได้สำเร็จการติดต่อค่ะที่คาดหวังไว้จะเป็นไปตามที่ปรารถนา นะอ่ะต่อไปมาเข้าสู่ พูดง่ายๆชาวราศี สิงห์อายุสามสิบห้าขึ้นไปนะสามสิบห้าขึ้นไปคุณผ่านมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิตแล้วต่อไปนี้ชีวิตคุณจะ ร่ำรวยมั่นคงมหาศาลทรัพย์สมบัติทางโลกมากมายที่คุณจะได้ครอบครองคุณจะอยู่สุขสบายขึ้นไม่ต้องปากกัดตีนถีบ <laughs> นะคะเอาเวลาไปสั่งสมบารมีแต่แต่คนที่อายุน้อยกว่าสามสิบห้านะชาวราศีสิงห์คนที่อายุน้อยกว่าสามสิบห้าคุณมีโอกาสได้เจอเคราะห์กรรมมรสุมชีวิต นะถ้าบางคนกำลังเจอคุณไม่มีความสุขเลยคุณต้องยอมรับความจริงให้ได้ถ้าคุณยอมรับความจริงได้คุณจะไม่เป็นทุกข์มากอันนี้ก็เหมือนเหมือนจะบอกอีกครั้งนะหรือใครกำลังอาจจะเจอในความในอนาคตถ้าใครอายุไม่ถึง มันไม่เกินสามสิบห้าแล้วยังไม่ผ่านคุณจะได้ผ่าน <laughs> คุณจะได้ผ่านบทเรียนที่แสนสาหัสในชีวิตมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิตแน่นอนแต่ถ้าความคุณทำใจยอมรับความจริงได้คุณจะไม่เป็นทุกข์มาก คนที่อายุน้อยกว่าสามสิบห้านะแล้วก็เรื่องการเงินสถานการณ์การเงินของ ชาวคนที่อายุสามสิบห้าขึ้นเนี่ยจะค่อนข้าง มั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยนะคะขั้นเศรษฐีโชคลาภสิ่งดีๆต่างๆทางการเงินทรัพย์สินของมีค่าต่างจะมีมากมายจะได้ครอบครองมากมายร่ำรวยมหาศาลมาก นะคะชาวราศีสิงห์คนที่อายุมากกว่า สามสิบห้าคนที่น้อยกว่าสามสิบห้าก็เหมือนก็มีโอกาสที่จะได้ที่แบบ ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมากมายแต่ก็ก็ก็เพราะว่าถ้าใครยิ่งไม่ผ่านมรสุมใหญ่คุณมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังในเรื่องงานธุรกิจการเงินความรักหรือโปรเจกต์โครงการใดๆก็มีโอกาสถ้าใครยังไม่ผ่านนะใครยังไม่ผ่านมรสุมชีวิตครั้งใหญ่เนี่ยถอยลงไปอายุสามสิบห้าถอยลงไปเนี่ยคุณจะเจอคุณจะมีโอกาสระวังถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลัง มันเหมือนเป็นการ อะไรเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามรสุมมันจะมาโจมตีคุณ <laughs> คุณเตรียมมือรับมรสุมบางคนอาจจะเจอเรื่องการเงินถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังบางคนเจอเรื่องธุรกิจบางคนเจอเรื่องงานบางคนเจอเรื่องความรักครอบครัว แตกแยกจบความสัมพันธ์เลิกลาหย่าร้างก็ไม่ต้องไปซีเรียส ซีเรียสได้นะคะแต่ก็ต้องยอมรับความจริงคุณจะไม่เป็นทุกข์มาก นะคะย้ำไว้คนที่น้อยกว่าสามสิบห้า คนที่น้อยกว่าสามสิบห้ามีโอกาสได้เจออยู่ได้เจออะไรที่แบบมรสุมอยู่แต่ถ้าใครผ่านมาแล้วมีโอกาสที่อาจจะไม่ต้องเจออีกแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าแล้วนะคะในเรื่องการเงินการงานธุรกิจ นะเตรียมรอรับความสุขสบายอ่ะคนที่อายุสามสิบห้าขึ้นน่ะผ่านมรสุมครั้งใหญ่มาแล้วนะ คุณเตรียมรอรับความสุขสบายแล้วก็อย่าลืมสร้างบุญสร้างกุศลสะสมบุญบารมีเพิ่มด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีสิงห์ส่วนเรื่องความรักความรัก คู่ไหนที่ไม่ใช่มีเหตุให้เลิกลาอย่าล้างแล้วก็จบในความสัมพันธ์ นะคะคุณต้องท่องไว้เลยความรักถ้ามันไม่ใช่ยังไงมันก็จบ ไม่ว่าในสถานะแฟนคนคุยหรือแต่งงานแล้วก็ตามถึงมีลูกนะคะถึงมีลูกก็ไม่ได้เป็นอะไรเขาเรียกอะไรมันก็ไม่ได้บอกถึงคุณมีครอบครัวมีพ่อแม่ลูกแต่ถ้ามันเป็นคู่ที่ไม่ใช่มันก็มีเหตุให้เลิกลาหย่าร้างจบกันไปก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอยากให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยมุ่งเน้นที่การงานธุรกิจการเงินไว้ก่อนพวกเนี้ยมันจะเป็นฐานฐานที่จะทำให้คุณแบบ ถึงคุณมีปัญหาเรื่องความรักชีวิตคุณก็จะไม่ ไม่หนักอะ <laughs> ไม่หนักหน่วงอะไม่คือปัญหาจะไม่รุมเร้านะคะถ้าบางคนอะสมมตินะยกตัวอย่างบางคนอะ ความรักครอบครัวแตกสลายบางคนบางคนไม่ได้ทำงานเพราะว่าพึ่งฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพอคุณเลิกลาหย่าร้างในจบความสัมพันธ์โอ้โหคุณแทบไม่มีอะไรกินบางครั้งต้องเลี้ยงลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้น ดังนั้นนะคะถ้าชาวราศี สิงห์นะ ถ้า ความสัมพันธ์ในเรื่องความรักมันยังไม่ดีไม่ได้ก็ปล่อยมันไป คือมันก็ต้องเป็นทุกข์อ่ะมันเป็นทุกข์กันอยู่แล้วอ่ะโดยเฉพาะคนไหนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันมานานๆผ่านทุกข์ผ่านสุขกันมาหลายปี อะไรเนี่ยหรือค่อนข้างอยู่ด้วยกันนานเนี่ยแล้ววันหนึ่งมีเหตุให้เลิกหย่าละหย่าร้างในความสัมพันธ์มันก็ต้องเจ็บปวดเศร้าเสียใจกันทุกคนแต่ต้องพยายามยอมรับความจริงให้ได้ความจริงมันเป็นสิ่งที่ ยากแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณยอมรับได้ชีวิตคุณจะง่ายขึ้น ชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นคุณสังเกตคนรอบข้างเลยชาวราศีสิงห์ บางคนน่ะเขา ไม่ได้ฐานะร่ำรวยเท่าคุณด้วยซ้ำแต่ทำไมเขาดูมีความสุขจังเลยในชีวิตในการใช้ชีวิต เพราะว่าอะไรเขายอมรับความจริงได้เขาเข้าใจสัจธรรมโลกเขาเข้าใจสิ่งความเป็นไปที่ อ่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเขาก็เลยมีความสุขนะแต่กับคุณน่ะฐานะการเงินก็ดีกว่าหน้าที่การงานตำแหน่งก็ดีกว่าแต่คุณไม่มีความสุขเลยเพราะอะไรอ่ะคุณยอมรับความจริงไม่ได้หรือเปล่าอันนี้คือฝากคำถามให้กับชาวราศีสิงห์ไว้นะคะคลิปนี้อย่าลืม ชาวราศีสิงห์ถ้าใครอายุน้อยกว่าสามสิบห้านะน้อยกว่าสามสิบห้าถ้ายังไม่ผ่านมรสุมใหญ่ในชีวิตมันทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธินะข้อกรรมมันจะมากระทบคุณมันจะมากระทบไม่ได้เยอะมันไม่ได้หมด มันไม่ได้หมดนะแต่มันจะมากระทบคุณน้อยลงหรือคุณอาจจะมีกรรมดีมาผลักให้คุณหนีข้อกรรมใหญ่ๆได้อะไรเงี้ยหรือบางคนหนีไม่ได้หรอกแต่ด้วยบุญกุศลบารมีที่คุณสั่งสมมามันจะทำให้จิตใจคุณยอมรับความจริงได้แล้วคุณจะไม่เป็นทุกข์มากในในข้อกรรมมรสุมนั้นในมรสุมชีวิตเรื่องนั้นนะคะคือถ้าบุญบารมีคุณเยอะบางครั้งคุณเจอคุณเจอจริงๆแต่คุณก็ยังยิ้มได้แล้วก็ลึกๆคุณก็ยอมรับความจริงได้คุณไม่ต้อง ทุกข์ทรมานมากอะไรเกินไปมันก็เป็นพลังบุญผลบุญผลบารมีที่คุณสั่งสมมาเช่นกันนะคะ แต่ถ้าใครที่อายุใครที่ผ่านมรสุมแล้วชีวิตดีขึ้นแล้วนั่นแหละต้องหมั่นสั่งสมบารมีเพิ่มอีกต่อไปนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านมีสติมีสมาธิสร้างบุญสร้างกุศลบุญบารมีสั่งสมให้เยอะนะคะชีวิตคุณจะนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยนะคะทรัพย์สินทางโลกมากมายคุณจะได้ครอบครองคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ